สวัสดีครับพบกับ Ton Manat นะครับ วันนี้พามาดูคันสวยคันหนึ่งคันนี้เคยไปประกวดนะครับ เป็นรถคลาสสิกไทยแลนด์ที่ ฟิวเจอร์พาร์คได้อันดับที่สองนะครับของรถคลาสสิกทั้งหมดนะครับ ความสวยของเขาแน่นอนอย่างที่บอกนะครับ ประกวดได้ที่สองก็ต้องมีอะไรสวยถึงเอามาโชว์นะครับ อ่ะมาบอกก่อนว่านี่คือรุ่นไหน อันนี้คือรุ่น SL นะครับ Pagoda เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าปะ ก็มาดูรายละเอียดคันนี้ดีกว่านะครับ จริงๆ คันนี้เป็น SL pagoda ที่ ใช้คำว่าสวย แล้วก็ตัวถังข้างในเดิมๆหมดเลย ซอกเดิมอาจจะมีสนิมบ้างนิดหน่อย แต่ว่ามันเป็นรถที่เดิม ซอกเดิมภายในเดิม แผ่นพื้นเดิม เวลาดูตัวถังที่ดูซุ้มนะครับ ความคมของตัวถังยังอยู่ครบหมดเลย แม้แต่คมแถว ช่วงนี้ก็ยังคมยังมีคิ้วอยู่ หลายๆท่านที่เวลาดูเนี่ย ตรงนี้อาจจะเลือนหายไปแล้ว ตอนนี้ความคมอะไรทุกอย่างของตัวเขายังอยู่ แล้วก็พวกกระจังอะไรเงี้ย พวกอย่างเดิมหมดเลย เครื่องเดิมนะครับ เป็น สองสามศูนย์ SL pagoda นะครับ ที่ชอบคันนี้เพราะว่าชอบความเดิมของเขา อาจจะ มีการขับพวงมาลัยซ้ายแต่ผมไม่ค่อยหมาย เพราะว่าคิดว่ารถที่สวยที่หายากเนี่ย ความเดิมมันสำคัญกว่านะครับ คันนี้เดิมๆ แล้วสเปคเขาคือแดงขาว ล้อขาวอย่างนี้เลย ถูกต้องเลย ไปดูข้างในดีกว่าป่ะ เวลานั่งรถสวยเนี่ยมันได้อารมณ์เนาะ อ่ะ มาพูดถึงข้างในดีกว่า นะครับ จริงๆก็เดิมๆหมดเลยนะครับ คิ้วเดิมตรงเนี้ยยังเดิมอยู่เลย วิทยุเดิม แอร์เนี่ยหายากมากที่เป็นแอร์ราว เดิมใช้ได้อยู่ ทุกอย่างใช้ได้ รอบเครื่อง ยังไม่ถึงถึงถึงพันรอบเลย สตาร์ทก็ง่าย เร่ง ง่าย คันนี้ครับ ตั้งเครื่องตั้งเกียร์ตั้งอะไรต่างๆมา เวลาเปลี่ยนเกียร์อะไรกระชับมาก แล้วก็อัตราเร่งดี ถือว่าเป็นรถที่ขับสมบูรณ์มาก ก็ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่ recommend นะครับ ดูจากข้างใน ดูพรมดูอะไรนะ พรมก็เดิม อืม เดิมหมด ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้รีวิวให้เต็มๆ นี่คร่าวๆ แจ๋วมาก ลองกันหน่อยดีกว่า ที่บอกว่าขับดีเป็นไง เดี๋ยวดูอัตราเร่งนะ และการเปลี่ยนเกียร์ของเขาค่อนข้างที่ smooth มาก มา เป็นไง เปลี่ยนเกียร์ อัตราเร่งก็ดี โอ้ เปลี่ยนเกียร์นุ่มมาก
ก็สวยจริงๆนะครับเจ้า Pagoda สีแดงคันนี้นะครับ ก็ขอจบรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย